สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด 2 คิวนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่นะครับของ KOMATSU เนี่ยมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA 200 รุ่น 7 นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะรุ่น 7 ก็แน่นอนนะจะเป็นรถรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์ KOMATSU บ้านเราเนี่ยไปอีก 1 รุ่นนะครับเพราะว่าที่ศูนย์ KOMATSU บ้านเราเนี่ยที่จำหน่ายตรงรุ่นบ้านเราเนี่ยยังจำหน่ายเป็นแค่ตัวรุ่น 6 อยู่เท่านั้นนะครับ200 รุ่น 6 เนี่ยคือรุ่นตรงศูนย์บ้านเรานะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น 7 แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าใหม่กว่าศูนย์บ้านเราไปอีก 1 รุ่นนะครับนี่สภาพรอบคันนี่คือบ่งบอกถึงความเป็นรุ่นใหม่ได้เลยนะสภาพ body นะฮะสวยนะฮะยางเยิงนี่สวยหมดเลยนะครับ body เนี่ยก็จะเป็นรูปทรง body แบบใหม่ด้วยเช่นกันนะครับก็จะมีความสวยดู modern ดูเท่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ด้านหลังสวยมากโค้งมนแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อๆนะฮะยางเยิงสวยทุกเส้นนะครับตัวนี้นะนี่บุ้งกีสวยนะครับนี่ให้ดูด้านหน้านะครับเนื้อบุ้งกีก็เต็มๆแบบนี้เลยไม่มีรอยทะลุไม่มีรอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีนะครับนี่นะฮะในส่วนของขนาดยางของเจ้าตัวนี้นะเขาก็จะใช้ยางเนี่ยเป็นยางเบอร์ 17.5 25 นั่นเองนะครับจะเป็นไซส์ standard นะฮะไซส์มาตรฐานเลยของรถตัก 2 คิวนั่นเองนะครับนี่แขนเขินนี่โอ้โหสวยนะครับรอยร้าวรอยดำเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับเนื้อเดิมๆเต็มๆแบบนี้เลยนะโหงามจริงคันนี้นะครับนี่แห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นเกียร์ปั๊มนะครับก็คือจะมีเกียร์ลูกหนึ่งแล้วก็มีตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับเอาไว้คุมตัวลูกเกียร์เนี่ยอีก2ลูกตรงนี้นะครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าในกล้องมองเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ก็คือจะเป็นคุมแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งานของเขาเนี่ยก็จะบอกได้เลยว่าขับใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะลูกค้าครับนี่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับถ้าใครจินตนาการไม่ออกนะฮะก็จินตนาการถึงโฟล์คลิฟต์ได้เลยนะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมขับง่ายนะตัวนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเป็น WA 200 ก็จริงแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ เครื่อง4สูบเทอร์โบนะและก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU 4D107 นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเอ๊ะน้อง ตัว200เนี่ยเมื่อก่อนเป็น6สูบนะลูกค้าครับรุ่นเก่าๆเนี่ยเป็น6สูบนะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่กังวลว่าเอ้ยน้องเปลี่ยนมาใช้4สูบแล้วเนี่ยกำลังแรงม้าเนี่ยมันจะเยอะเท่าตัวเก่าหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยวิศวกรที่ญี่ปุ่นเขาคิดค้นมาแล้วนะครับพวกนี้เนี่ย จำนวนลูกสูบลดลงก็จริงนะครับแต่ว่าเขาไปขยายไอตัวขนาดหัวสูบของเรานะครับให้มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นนะฮะอย่างเช่นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นเครื่อง KOMATSU 6D 102 ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น 4D 107 นะครับ4D ก็คือ 4 สูบ 107 ก็คือขนาดของเขานะฮะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรงม้าไม่ต้องห่วงนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาสามารถรีดแรงม้าได้เยอะกว่ารุ่นเก่านะครับแล้วก็มีหนำซ้ำเนี่ยประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่เลยนะครับดูสภาพฝั่งหัวฉีดของเขาใกล้ๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องนะครับฝั่งหัวฉีดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเครื่อง CD 102 สวยๆเลยนะครับนี่แล้วก็พัดลมด้านหลังของเจ้าตัวนี้นะก็แน่นอนเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับอันนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มใช้มาตั้งแต่รุ่น 5 แล้วนะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นไฮดรอลิกอยู่เช่นเดียวกันนะครับโอเคมาดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับนี่นะฮะ สภาพฝั่งเทอร์โบนะครับ สภาพเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีทั้งสองฝั่งเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นและก็เงียบดีมากนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันบ้างนะครับลูกค้าครับเชฟนี่สภาพหน้าตาด้านบนนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ด้านหลังสวยมากนะครับไม่มีรอยผุเลยนะครับโอเคลองขึ้นไปนั่งดูนะครับเชฟนี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับพวกแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยนะครับก็มาเย็นพร้อมใช้งานเลยนะตัวนี้นะครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับในส่วนของ control จะเป็น control เดียวแบบนี้นะครับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะแล้วก็ที่สำคัญ control เนี่ยนิ่มมากๆนะครับลูกค้าครับเนี่ยกดตัวให้ดูนะครับนี่ลอยขึ้นได้สบายๆชิวๆนะครับปั๊มนี่แรงดีมากๆเลยนะครับแรงเหลือๆเลยนะแล้วก็จังหวะการยกแขนขึ้นลงนะครับนี่นิ่มไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่เรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันในส่วนของเกียร์อย่างได้บอกไปเป็นเกียร์ออโต้ตามนี้นะครับการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเราใส่เกียร์เฉยๆเนี่ยรถมันจะไม่วิ่งนะครับพวกเกียร์ปั๊มเนี่ยมันจะไม่วิ่งนะเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์ของเขานั่นเองนะครับนี่พอเหยียบปุ๊บมันก็จะพุ่งไปแบบนี้เลยนะฮะเรื่อง speed ต้นความแรงความไวเนี่ยคือของขึ้นชื่อของเขาอยู่แล้วคือเหยียบไปเนี่ยไม่ต้องรอรอบนานเลยแป๊บเดียวมาเลยนะครับเนี่ยนะปื๊ดนะครับ นี่ความนิ่มความคล่องตัวเป็นเลิศนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะปึ๊บนิ่มนะครับพวงมาลัยนิ่มนะครับขับมือเดียวก็ขับได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของพวกเกียร์ปั๊มนะครับลูกค้าครับก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งของเราเนี่ยลูกค้าครับเขาเนี่ยจะช่วยชะลอความเร็วแล้วก็เบรกเนี่ยให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองด้วยนะครับเนี่ยนะครับเปิดนะครับสังเกตว่าผมจะไม่ได้เหยียบเบรกนะลูกค้าครับแต่ว่าเวลาที่ผมผ่อนคันเร่งยกคันเร่งขึ้นนะครับเขาจะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับอันนี้ไม่ใช่เบรกติดนะลูกค้าครับเป็นระบบของเขานะซึ่งระบบนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆนั่นเองนะครับนี่พวงมาลัยนิ่มนะฮะปั๊มแรงเกียร์แรงพวงมาลัยนิ่มเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมสภาพรอบคัน สภาพเครื่อง สภาพภายใน แล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว WA 200 รุ่น 7 คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 200 รุ่น 7 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากทั้งคันเลยนะครับแล้วก็พวกปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีระบบครบหมดเลยสมกับเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับนี่เรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะก็อยู่แค่ช่วงหลังปลายเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัวKOMATSU WA 200 รุ่น 7 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ